เดี๋ยวว่างามหูว่างามโพดอยู่ดอก
แม่น
อนาคตพ่อพันธุ์นอกตรงเป๊ะเลยพี่น้องผลนอกมันแบบงามเลย
ผมเศร้าดอกหัวก็ได้
โอ้ยสีมันคือคักแต่ว่า
ตอนนี้ห้าส้นมันหลายหรอก
คักแห้ง หมื่นเก้าพันจากได้
แม่น
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มือมีแต่ใบงามๆเป็นยังไงเหรอ
เออ ขายกับงาม
โอ้ยก็นั่นละก็บ้า <laughs> ซื้อเพิ่นในที่ล่ะจะย่องแต่เพิ่นเลยย่องซื้อบ่ได้ได้ซื้อน้ำเนาะแม่นบ่ซื้อคือรอดพันก็ตัวนี้ ฮะ นี่ล่ะ รอดพันบ่
ไม่รอดพันเยอะ
เจ้าของอยากได้สิบห้าร้อยบ่ ห่วยคือเออว่าแต่บ่
ครับครับ
ว่าหยังก็มีแต่เออว่าไปนำกันเมื่อแท้
แม่นละแม่น
แม่สาวน้อยพี่น้อง โครงสร้างได้สูงยาว
ลงไงแน่ปะ
เบื้อเรื่องได้ห้างก็ได้เครื่องได้บ่
ได้ได้
ราคาจากได้เท่าได้ก่อน
ได้สิบห้าร้อยหมื่นหมื่น
อ๋อเนี่ยว่าได้ถามกันอยู่คือเว่าคือกันบ่
เอ้ามันก็เพิ่นก็ต่อกันนี่ตัวละงันก็มันได้ยินนำเพิ่น
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โอ้
ต่อกันอยู่หั่น
ใช่ ใช่ละพวกเขาสิซื้อเขาไปใส่ระวังหัน
ได้เด้
โอ้ย
เพิ่นมาซื้อเพิ่นเพิ่นให้ เพิ่นให้รอดพัน
นั่นขายอะไรเลยบ่ได้จ่อยเว้ยน่าจะขายแต่เร็วๆเนี่ยก็บ่โอ้ยนายคนเดียว
ถามว่าเบอร์
บ่ เพิ่นให้ลดพัน
เออเพิ่นให้เยอะ
สิเอาเทินพัน
จะเอาเทินพันจะเอาสิ
หรือเพียงก็ได้
เอาจักปลายไปจักร้อยสองร้อยพอได้ค่ารถ
เออไปไปจากร้อยสองร้อยเอาพี่น้องพอยากได้งัวไปเลี้ยงงัวไปเลี้ยงหน่วยการได้สีได้ อืม โอ้ย หมื่นหน่อยๆหนึ่ง เอาเบอร์โทรไปเบิ่งเบอร์โทรไปเบิ่งซะนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ้าวศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
เก้าหกศูนย์ห้า
อ่า ตามนี้แหละพี่น้องเขาจากได้หูมันได้เด้อบ่แม่นงวบหูกระทบเด้อนี่ เทินพันไปร้อยสองร้อยเพิ่นว่า
เออพอได้ค่ารถมันพอได้มันน่ะ
ได้ค่ารถค่าน้ำมันเอา
นี่หกสิบเจ็ด นี่บอก เท่าไหร่กว่า นี่ แปดเจ็ดแปดสิบเจ็ดดอกเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้หกพันเจ็ดตัวนี้แปดสิบเจ็ดเออว่าเอาต่อเอาพอ เป็นจะซื้อที่ดอกราคาต่อเอา ไปแปดสิบเจ็ดร้อยตัวนี้เออพอ
วันนี้คนท่านผู้ชมเยอะ
เออเยอะเยอะ
เอาตัวนั้นซะมันจะบ่เปลืองข้าวคั่ว
เอาเอาตาเอาเอาหกสิบหกเจ็ดร้อยหกเจ็ด
นั่นตัวนั้น ตัวนั้นมันจะบ่เปลืองข้าวคั่วนั่น
นี่แปดสิบเจ็ดร้อยตาต่อเอา จะซื้อสูงดีพวด
เอาไปขายกินเล่นซื้อบ่ใหญ่ ฮะ เออห่อเขาน้อย โอ้ยห่อเขาน้อยก็เจียวตัวน้อยแล้วตัวใหญ่โหลดเนี้ยเห็นว่ากันนี่ ไม่วดเอามาอีกแล้ว
ไม่อีกแล้วสาม
สาม มาแล้วอดบ่ได้มันถือกแล้วก็ซื้อคือเก่า เบิ่งงัวหอยบุตรสาวหน่อยๆเท่าได้นี่
ได้ละหมื่นสองพันห้า
ฮะ
ได้ละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
อ่ารายละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท เม็ดยี่สิบได้ความสูง
สามตัว
สามตัว
ได้ละ
ราคาเดียวกันเบิด
ราคาเดียวกันเบิด
เบิ่งเรื่องแบบงามเลยตัวนี้ สีก็งามตัวนี้ได้ป่ะนี่
ราคาเดียวกัน
ตัวนี้หูสัน อืม เม็ดยี่สิบได้แต่ละตัวนี่ สูงงามสีได้อ๋อพวกนี้มักแบบใด เลือกเอาตัวนั้นงามขนาดเลยตัวนั้น หมื่นสองพันห้าร้อยบาทอยากได้ห้องไว้
ต่อเอา
ต่อเอา เบอร์โทรไว้คือเก่า
ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่ศูนย์สี่สี่แปดเก้าห้อยวุฒการครับ
อืมว่าหนังเกี่ยงดีขนาดเลย
ง้อหมื่นกว่าแล้วสิแปดกว่า
มักตัวนี้อยู่บ่ รถเจ็ดได้จักบาทนี่
ตัวใดอะไร
นี่ตัวนี้
รูปตัวครับ
รูปอยู่บ่
กันหกกว่านี่รูปเลยครับหลอดเจ็ดนี่เซ็ต
ว่า
ตัวนั้นหลอดเจ็ดอยู่ตัวแดงหกพันกว่า
ที่กระตือที่ละหนังมันหยองน่ะ
ถือขี่มันถือขนของเศร้านั่น
แม่นอยู่บ่ ตัวนี้พ่อเห็ดอยู่ตัวนี้ตัวนั้นมันน้อยโพด
<laughs>
มันบ่คู่กัน
จะเบิดไว้
เออมันบ่คู่กัน
ทั้งหอมหอมคักละพลอยพลอยคักพวกกูกันกิน
บ่คู่กันตัวนี้คืออยู่ ตัวนั้นจักบาทเกาะ
หกพันแปดครับตัวแดง
ตัวนั้นก็พอกินอยู่ขันรอดหกพัน
ครับแมนอยู่ที่
อืม เอาอีเลียละเนาะพูดถึงว่า
ครับครับ
พูดถึงว่าได้ล่ะแต่ว่าเพิ่นขายเพิ่นสิว่านำบ่ ตัวนี้ก็รอดเจ็ดก็พอกิน เจ็ดพันก็ตึงๆแน่
อ้าวเจ็ดกองนี่บ่ได้ หิวนักเติบอยู่แล้ว
บ่ฮอดห้า
ตัวไหน
บ่ฮอดหกกิโล
ตัวเจ็ดแปดนี่บ่ อุ้ยมันก็โลดได้บ่หลายห้องห้องเศร้าห้องแปดห้าเก้าพันบ่เด้
ลดลดอายุสามร้อย คิดว่าแม่นอยู่บ่
เพิ่นห้องเก้าพันกว่าเลย
แม่นอยู่บ่
แปดเจ็ดฮะ
เหลืออยู่ห้าร้อย คิดว่าเราใจผู้ขาย
<laughs> บ่เหลือครับคือคู่มือนี่บ่เหลือ
เออเราใจผู้ขาย
คันสวยปานนี้รับประกันโหลดซื้อขายงัวนี่
ก็เท่านั้นตัวแปดเจ็ดก็ห้องกะทิเหลืออยู่แปดห้าทอนตัวแม่นอยู่บ่
ครับ
นั่น กะทิว่าไปแนวนั้นตัวผู้ขาย
ห้องเช่าห้องเก้าพันหาเก้าพันอยู่
ผู้ไทยก็อ่านผู้ซื้ออ่านผู้ขายคือกันเอา
บ่ได้ แปดห้าครับตัวนี้
ได้จะลองหาโลกกลัวคิดว่า
ตอนนั้นเจ็ดสิบ
เดี๋ยวมันหนักมันหนักแซ่บได้ละเนื้อมันดี
ตอนนั้นเจ็ดพันสามพอ
<laughs>
ตัวเหลือนี่เจ็ดสาม
อ่า
โอ้บ่ได้
ตัวนี้มันเป็นพันเนื้อมันหักจอย
มันมันมอจากเมื่อได้เดี๋ยวนี้บ่อยากเอาไว้ได้มัน
เอาเอาเอาต่อต่อพี่น้องเซ
ขัดแก้ไปตลาดไม่กับค่าประตูอีกค่าน้ำมันอีก
เซห่อเขาหน่อยเซห่อเขาหน่อยเอา
บ่น้อยแล้วพวกง่วง
เอาเบิ้ง บ่เซบุญห่อเขาหน่อยเพิ่นสนอก
ดีเลย
โอ้ยง่วงงามตัวนี่ สองตัวเพิ่นให้หมื่นหนึ่ง ซื้อทั้งแมนไปโหลดที่ล่ะ
ขาดเกี่ยวหยัง
บ่แม่น แม่นความว่าล่ะ
แม่ลูก
เพราะมันขดลงมันบ่กินน่ะลูกลูกมันนี่มันบ่ได้ขดเด้ซ่าแยกซ่าซื้อของเขาเจ้าแยกลูกมานี่
สองตัวหมื่นหนึ่ง
ภาคเป็นเดือนจังได้ออกขายได้
มันก็ขายบ่ได้คือว่าล่ะ สู้บ่ได้เนาะสองหมื่นกว่าเนาะฮะแม่ลูกสองหมื่นกว่ามันสู้บ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้ผมให้แต่ลูกมันนี่สองตัวนี่แล้วก็บอกดำ
ให้แต่ลูกมันหมื่นหนึ่ง เนาะ ไปบ่ได้ก็สิเป็นหยัง
มันยังอยู่นี่ตัวบ่หัน
ไปเบิ่งของในตู้
นั่นนั่นนั่นหัวนั่นละนั่นเสือลายนั่นเออ
ขายแต่งัวเหนือพี่น้องช่วงงัวเหนือขายดีแฮะ แม่ลูกแม่ลูกซื้อมาหมื่นหาขายเท่าไหร่ แม่ลูกซื้อมาหมื่นหาขายได้เท่าไหร่
ขายหกหาว่าดิ
เออนั่น มันกำลังต่ออยู่
หมื่นหกพันหาว่าลูกตะมีด
เออ เอาเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่
หาขอปานนั้นมันหนีเนาะมันมา ไม่ตู้นี่เก่ง
โอ้แล้วก็ว่าห้องไว้ซื้อๆดอกบัดขายจักเราสิขายเท่าใด
ได้ก็ได้แน่ได้
สองร้อยก็เอาเพิ่นนี่บ่หาหลายคือหมู่
บ่ได้หาหลายได้ด้วยสองร้อย
คันข่อยอยู่น้ำร้อยหนึงข่อยก็ให้เราขายได้แต่กำไร จุงจากหัน จุงจากหันมานี่ได้ร้อยหนึงพระสิบ่เอาเนาะแม่นบ่เออ
ใครก็มาด้านหน้าแล้ว
เออ ตลาดมันก็เฮ็ดแนวนี้ล่ะพี่น้อง ลางคนเพิ่นว่าก็จับเสือกจับเสือกมันบ่แล้วแต่ฝีมือไผฝีมือมันเด้แม่นบ่ล่ะเออคันบ่มีผู้จับเสือกผู้ดึงมาขายมันก็เงียบเหงาในตลาด
ได้จังหวะโดน ซื้อมาพันเราเห็นซื้ออยู่
เออเห็นเห็นซื้อฮู้แหละ เออ เดี๋ยวว่าคันเราว่าบ่ทันขายข่อยมาเบิ่งน้ำข่อยขายก่อนเลยเพราะว่าก็ฮู้หม่องเราซื้อมาแล้ว
หกหาแล้วเอาไปสองร้อย
นั่น
พันมา
เออ
ขายหกหา
เออ
สองร้อย
ให้ให้มือกล้องสองร้อยเราอ่ะ
ชื่อเจ้าเรียก
โอ้ย
ก็เป็นตาเลี้ยงแหละเนาะจนเราซื้อมาละเนาะ
จนซื้อ
บ่แม่นจับเสือกเข้ามาได้พี่น้องซื้อเพิ่นมาคักๆเลยนี่จ่ายเงินมาคักๆเลยนี่
ว่าตอนละสี่หมื่นบางสองสามปีก่อน
เอ้ยสี่หมื่นกว่าก็บ่ได้
ให้เพิ่นขายเพิ่นขายให้เพิ่นซื้อให้เพิ่นต่อ ขายจักบาทละเสียได้งัวเลย ฮะ จักใบ
ขายหมื่นสองครับ หมื่นสองแล้วจูงเอาเองสิดอกก็สิขาย ก็แล้วบ่จูงเองก็บ่ขายซะได้
โอ้ย ยังสิขายให้เราถือ
เฮ็ดจังไหนล่ะมันบ่ได้ขายมันก็จำเป็นตัวคน
เท่านี้สุดแล้วเอาหัวหางกุด <laughs> เอาหัวหางกุดไปสุดแล้วเท่านี้นั่นแม่นที่ตัวละ โอ้
ไปไปไป
คันหางยาวมันสี่พันเพื่อเรื่องงวดตัวนี้ คันหางบ่กุดน่ะน้อแม่นบ่เสียนาย โอ้ยเท่านี้ซื้องัวหางกุดสุดจ้อยเจ้า
ไปว่าเรา
<laughs> เอามันก็สุดอยู่หั่นตัวล่ะ <laughs> อุ้ย ตายบ่บาทนี่งัวหางกุดก็ได้ขายพี่น้องเอ้า
ของมันใหญ่มันได้ขายนั่นน่ะไปถ่ายด้านน่ะละละแปดสิบห้าร้อยว่าซั่นจะขายแห้งเด้อนี่
โอ้ยก็ขายอยู่บัดเขาสั่งผัดบ่ไปส่งเขาจักเถื่อ
โอ้ยเนี่ยเขาบ่ได้โทรหาเนาะ
ไปนี่ละทั้งนี้เพิ่นคือรูปคือคำ เป็นหยังคือรูปคือคำให้มันงามบ่ ราคาจังไรงาม
ห้องเช่าห้องสองหมื่นนี่ห้องหมื่นเก้า
ห้องหมื่นเก้า ลูกบักไหน
ผมผมไม่ได้ถามพ่อพัน
เว้ยเห็นว่าเอาไป เลี้ยงไม่ผสมกับพ่อได้หูเขาว่าลูกตัวนั้นตัวนี้เขาก็อยากสมน้ำตัวนั้น แต่ว่างามหูว่างามโพดอยู่ดอก
แม่น
อนาคตพ่อพันธุ์นอกตรงเป๊ะเลยพี่น้องคนนอกมันแบบงามเลย
ผมเศร้าดอกหัวก็ได้
อุ้ยสีมันคือคัก
ตอนนี้ห้าส้นมันไหลหรอก
คักแห้ง หมื่นเก้าพันจากได้
แม่น
งามหางกับงามตัวนี้ถือว่าครบ เป็นยังไงพ่อใหญ่พ่อย โอ้งาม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  งามของเราอยู่ยอมรับอยู่ดอกว่างามเม็ด กว่ากว่า หุ่นได้สูงได้เอาอนาคตพ่อพันธุ์พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นหามาเพิ่นมองหาลายเจ้าอยู่ เสียอย่างเดียวก็คือเพิ่นบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์ตัวใด
มันบ่ได้สอบได้ถามเขานั่นน่ะ
แต่ว่าลูกหลอดลูกหลอดเขาอยู่ดอก
ลูกหลอดอยู่
อืม
สายพันธุ์บักช็อกโกแลตจะว่าสีแดงเป็น
คือแม่น
บ่ฮู้บ่ฮู้ดอกจังตัวใดดอกแต่ว่าฮู้ว่างาม บ่มีหม่องตีเลยล่ะไป ห้องไว้หมื่นเก้าพันอ้าวผู้ใดมองหาอยากได้เอาเบอร์โทรไปเบิ่งกันน่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าพี่กัดอยู่อำเภอใด
ตะการ
ตะการพืชผล
ต่อได้จักหน่อยต่อหลาย
แข้งบางขามันก็ ต่อได้จักหน่อยพันกว่าบาทนี่แหละพี่น้องต่อรถ ต่อพันกว่าบาทก็เหลืออยู่ แปดพันกว่าโอ้เจ็ดพันกว่า นี่ละเนาะเจ็ดแปดพันนี่ละเนาะประมาณนี้ละเนาะเอาเอาเอา
นี่บ่ เฮ้ยเร็ว อบต เขาส่งฟรี สองหมื่นส่งถึงที่เลย
ซอที่
ราคาสองหมื่นส่งถึงที่
เว้าแนวนี้หลายคนแล้ว เอฟ ซี ข่อยซื้อบ่ไปส่งจักเทื่อ
เออ
เออ
ผมไปเปิดไปส่งหออำนาจมือนึง
มันอำนาจมันยังไกลได้พุ่นส่วนมาก เอฟ ซี ข่อยอยู่บุรีรัมย์พุ่น
โอ้ผมไปราคา
แน่จังซั่นติล่ะ
ผมไล่พอกี่บาท
อย่าว่าส่งฟรี
สองหมื่นขายเลยไปส่งถึงที่หมดจะว่าขายสองหมื่นไปส่ง
ทางพุ่นกับนครพนมพุ่นเฮ็ดจังได ยินบ่ เขตทางพุ่นกับสกลนครพุ่น นครพอส่งอยู่สกลไกลไปอีกเด้เนาะ นั่น
สกลนครค่ารถไปสองสามพัน
สามร้อยโลแล้วพี่พลอย โอ้งามของเราเว้ย สละสละสละมาโฆษณาง่วงงามง่วงใหญ่เนี่ยนี่ของเจ้าอยู่บนนี่ก็ได้เนี่ย โอ้ยว่าสิลงให้ลูกงามๆนี่บ่แม่นจดที่นี่ ว่าสิลงลูกสาวงามๆให้บ่แม่นจ้อยบ่แม่นของเพิ่นจ้อย ว่าเพิ่นบ่เอ้า เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง อันนี้เพิ่นงามโพด ราคาคือสิคักตัวนี้ โพดแห้ง เอา มาเบิ่งแม่ค้าเพิ่นสิขายห้อยลูกมันใหญ่แล้วตัวนั้น ลูกมันใหญ่แล้วตัวนั้น ทั้งว่าไปเลี้ยงบ่ใหญ่
เท่าไหร่เราดิ
สามพัน
เอาสามหมื่นสี่พันห้า
สามหมื่นสี่ครับ
เออลูกลูก ลูกลูกมันขากแห้ง แม่เพิ่นมาแล้วบ่แม่เพิ่น
แม่มันกระทับอีกก็ได้
เออทับไปแล้วเพิ่นว่าเอ้า ตัวเบิ่งพี่น้องห้ามมันหมันห้ามมันได้กัน เออจังแม่นเพิ่นหนาจังแม่นเพิ่นอ้วน พุ่น
คัดคัดคัดลูกเนี่ย
เท่าใดบอกเพิ่นดูราคาลูกมันนั่นมองไปตะได้ขายนั่น สองหมื่นเพิ่นว่าลูกมัน เขาให้รอดเราสิขายสองหมื่น เอา ต่อเบิ่งพี่น้องต่อเบิ่งต่อเบิ่งหาได้หาหมันแม่เพิ่นทับไปแล้วเพิ่นว่า
เท่าไหร่ครับ
เพิ่นห้องสี่หมื่นเก่าอย่าเบิ่งลูกว่าลูกมันงามแม่เพิ่นเม็ดห้าสิบพุ่น
สีเม็ดเม็ดสีตรงนี้ผมลูก
คักแห้งลูกมันนี่เห็นตัวผู้งามเลยก็เลยมาเบิ่งตัวแม่งามพี่น้องตัวแม่นี่ก็งามอีหลีอีหลอพุ่นล่ะบ่แม่นงามซื่อๆสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นเก้าพัน
โอ้ยก็ซ้ำห้าหมื่นเลยพอลูกแรกเออมันยังสด
ลูกบักช็อกโกแลต
โคตรแห้ง ไปมักงัวใหญ่งัวสูง บ่โทษน้ำไผ บ่โทษน้ำไผ
ศูนย์ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
สองหกศูนย์ห้า
สองหกศูนย์ห้าเอาลูกแรก
แรก
สูงใหญ่โค้งใหญ่
ไปเบิ่งลูกมัน
เบิ่งคักเลยลูกมันเบิ่งสองรอบแล้วหาเจ้าของบ่เห็นพุ่น ลูกมันอยากได้จักบาท
เปิดสิกันรอด
ไว้ขายโลดกันขายได้นั่น
ลูกกะซี่เก้าแถมแม่
<laughs> อ้าว ว่างามกับประมาณนี้ล่ะพี่น้องว่าส่วนตะการเพิ่นก็ห้องสูงแน่แต่ว่างัวเพิ่นหักบ่มีหม่องตี เป็นตัวงามพอมัน
เออแยกลูกมันออกแล้ว
แยกลูกแล้วนี่ แยกหรอกมือที่มันเขาเดินหาบ้านห้อง
งัวตัวนี้ก็เมตรห้าสิบ คือบ่ซื้อจังซี่แม่ยายใครก็ซื้อแม่อันนั้นได้นี่ มื้อน้อยๆจังได
เอาแล้วค่ะ
พอพอซื้อซั่นดอกว่ามื้อน้อยๆบัดแม่สาวน้อยเขาก็ว่าหมื่นสองหมื่นเรียกซั่นดอกแม่บางใหญ่นึงว่าหมื่นสี่หมื่นห้า มันโพดได้เนาะบ่พึ่ง
เอา
ซ่อนแล้วเนาะ
ได้แล้วนี่เจ้าแม่นี่
เท่าไหร่
หมื่นสี่พันห้าเจ้าแม่มันนี่
น่ะ พวกตัวแม่บางใหญ่หมื่นสี่พัน โอ้ย
มากลูกอะไรหมื่นสองพันห้านี่
หมื่นสองพันห้านี่ห้องไว้ซื้อๆได้นี่
แม่แม่ลูกก็ สามหมื่นนี่
แม่นี่มันแทงไง
สามหมื่น
แม่นี่มันแทงไงบาทนี่
สามหมื่นคน
เอาสามหมื่นโอ้แม่นี่โพดแห้งพี่น้องครับ แม่นห้าสิบอีกคือกันละนี่ก็ได้ โอ้งัวใหญ่ออกตลาดหลายแห่ง
สามหมื่นต่อรองได้
สามหมื่นต่อรองได้เพิ่นว่า สามหมื่นต่อรองได้แม่เพิ่นคักแล้วเบิ่งลูกเพิ่นนำใส่ละไรมาเบิ่งดู ลูกเพิ่นนังยังหน่อยเนี่ย
ผู้ใดมาง้อเลี้ยงเอาตัวนี้
เดือนเท่าไดแหละลูกเพิ่น โอ้ยลูกเพิ่นก็ยังเป็นสูงยังเป็นใหญ่
เออ โอ้ยพ่อมันหิวมาเพิ่นขึ้นนี่จังซี่ล่ะ
แนวโน้มมันก็เม็ดห้าสิบคือแม่มันแล้วเนื้อน่ะเด้บัดเนื้อกึ่งเลี้ยงเด้บัด
เนี่ยบ่หมื่นสองพัน
เนื้อเนี่ยก็เป็นแนวนั้นเนาะธรรมดานะตามเนื้อเนาะ
ตามเนื้ออ่านตามเนื้อนะ
เออขายง้อคู่มือเพิ่นก็อ่านตามเนื้อตัวนี้ที่มันโพดแฮง
หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า เอามามามาโทษได้ฮะเพิ่นมักเพิ่นมัก
อ้าวศูนย์หกหนึ่ง
เอาศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งทั้งไหนพี่กัดอยู่ทั้งไหน
พิกัดตะการหมดละบ่มีรถส่ง
เพิ่นเพิ่นมักนั่นเดี๋ยวเพิ่นสี่มาบอกราคาเลยนั่นหมื่นสองห้องไว้นั่นตัวนี้
สามหมื่น
ขันมือหนึ่งไปตกพูดนะเอาโลดนั่นน่ะ หามนี้ว่าเบิดเนื้อนั่น
ให้เจ้าบ่าวมาคุยกับผมโลด
นั่น คุยทั้งพี่ก็ได้ขายให้คือกัน ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มือนี้จะใบงามๆเป็นยังไงเหรอ
เออ ขายก็งาม
โอ้ยก็นั่นละก็ว่า <laughs> ซื้อเพิ่นในที่ล่ะจะย่องแต่เพิ่นเลยย่องซื้อบ่ได้ได้ซื้อน้ำเนาะแม่นบ่นั่น
มาที่เรามาเอานี่แล้ว
ว้ายขันขายยากไรมากเอาตัวนี้
บ่ขั้นแปดหนึ่งสองเสีย
นั่น บ่เอาบ่เลขวันเกิดเลขเลขอายุนายกใหม่
เท่าไหร่ สิบสามสามเอ็ดเท่า
บ่แล้วสามแปดสามเก้า
แล้วอายุ
นั่นดิยังอยู่ตัวนี้
เอาอายุบ่
อายุนายกสามเก้า
สามแปด
สามแปดกันเยอะค่ะ
นั่นสามแปดสามเก้าเรือเบิดตัว
บ่
แปดสาม
เขาก็รุ่นนี่คือรุ่นโจ๊กเหมือนกัน ศูนย์เก้า
เอา มักบ่ได้ก็เอา
บ่เอาเลยบ่ อย่าถามว่าเฮ็ดจังไหนหรอก
เฮ้อ
นั่งค้ำข้างอยู่นี่
ซื้อหือขายมื้อนี้ขายหือซื้อซื้อหือขายมื้อนี้
ซื้อได้แปดโต
บาทที่โท
บ่ได้ขายดอกมีแต่สิเมื่อหาทางสิ
เนี่ยซื้อบ่ได้ขายซื้ออย่างนี้ซื้อนั่นละเจ็ดละแปดก็สิได้ขายตัวซื้อดูป่ะนั่น
ซื้อออกจากตลาดเฮินเบิด
เอาไปขายตลาดได้จังได้ขายเฮือเฮือง้อมันนี่คือเก่า
เอาเมื่อวานบ่บ่ได้เอาลงมาจังซี่
เนี่ย
มีแต่ไปขาย
ผู้ใดหาเกี่ยวหญ้าให้
ตัดเอาแล้ว
โอ้ยยังกี่ดูเท่น้อยอ่ะตายตายตาย
สุดถีบสุดแดนก็ตัดไม่มันกินทั้งหมดมันบ่กินกับทิมเฟืองแห้งที่ใส่
เอาซื้อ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 มันถือก็ซื้อ
ได้แปดโต
ตัวละแปดพันบ่ซื้อมา
แม่น
สิขายหมื่นหนึ่ง
บ่ขายปานนั้นเด้อ ตัวสี่ห้าร้อยก็เอาตัว บ่ได้ว่าเสียตัวละสองพันสามพันเลย
ยังแห้งพี่น้องคนน่ะ นัดละแปดตัวเก้าตัวนัดบางหันก็ว่าซื้อนัดนี่ก็ว่าซื้อ ว้าย
ซื้อนั่นที่แม่ว่าตั้งแต่ขายว่าตัวได้แปดตัว
นี่สิละพี่น้องตลาดวันพุธก็มีแต่นายห้อยเพิ่นซื้อกัน
ซื้อนี้ไปมันเบิดตัว
เจ็ดแปดพันเพิ่นซื้อก็พ่อเลี้ยง
เบิ่งในว่าแปด
อืมพ่อเลี้ยงเลยนี่
ก็ธรรมดาเนาะ
เพิ่นก็ขายแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าอยู่ระวังนี่ละว่าจะได้กำไร
กำไรขายห
อืมแม่ม่านบ่นี่
ประมาณ
บ่ซื้ออยู่เนาะ
บ่พอหมื่นดอกค่ะ
นั่นเบิ่งอาจารย์ใหญ่เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นสิว่าจังได อาจารย์ทำนี่ฮอด แปดพัน อยู่บ่ บ่ถามเพิ่นถามเพิ่นทำท่าถามเพิ่น <laughs> กระทันกันเพิ่นบ่เว้านำเลย เอามันมันยายมัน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 อยู่ดอก พี่น้องมาเบิ่งทั้งตลาดควายพี่น้องตลาดควายนัดวันพุธ พายทางทางตลาดมาแป๊บเดียวมาทางนี้ควายเบิดล่ะพี่น้อง ก็สิแม่นเขาหน่อยแห้งนัดนี่ เอาพาพี่น้องเขาเบิ่งจังหน่อยเพราะเป็นพิธี เบิ่งทางเวียดจักเพิ่นซื้อจังไดคู่มือนี่ เป็นจังไดเปลี่ยนบรรยากาศเอาควายมาเป็นจังได เนี่ย สองหมื่นเท่าไหร่ ฮะ อยากได้สาม โอ้ ยังว่าจะปลางัวถิ่มโอ้ยนายคนเดียว <laughs> สูบว่าได้ทั้งสองอย่างเนาะช่วงนี้เนาะ เอาพี่น้องไหวก็ได้ตัวบางใหญ่สามหมื่นกว่าก็ได้ ก็ได้สองหมื่นหนึ่งเนาะ วันนี้สูงๆใหญ่ๆเป็นอย่างไรเหรอ เป็นอย่างไรสูงๆใหญ่ๆหน้าหนา
สามหมื่นกว่าบาท
เวียดเขาว่าอย่างไร
เดี๋ยวก็บ่ให้ถึง
โอ้จะเป็นเพิ่นใหญ่จะเป็นเพิ่นสูง อุ้ย สามหมื่นกว่า ไม่เนื้อพี่น้องตัวนี้มันอ่อนนี่คือ ตัวนี้แก่อยู่หักบ่มีเนื้อ
กินของคนด่าเดี๋ยวจะเอา
ใส่เก่าพัน สอง
ตัวนี้ตัวนี้
สองเก่า บอกเพิ่มหมื่นเก่า
เก่า ตายบ่
บ่ได้เกิด
บ่ได้เกิด
เออกับตัวนี้หมื่นเก่ายังว่านี่ตัวนี้หมื่นเก่าบ่ได้เกิด
ตัวนั้นยังไงถ้าถ้าเจ็ดถ้าแปดถ้าเจ็ดถ้าเจ็ด
บ่ได้เกิด
ไม่หาใส่มาขาย
บ่ได้แล้วไผสิไปขายข่อยบ่ขายหัวมันเด้อหมื่นเก่าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าข่อยมาสิขายซ้ำนี่ห้องข่อยก็ได้
แต่ตัวนี้ยังบ่ขายให้
นั่นสิไปว่าหยังตัวนี้แม่นบ่ <laughs> โอ้ยมันก็แม่นล่ะเนาะ เฮ้ย สองหมื่นกว่าบักหลายหนึงให้หมื่นแปดหมื่นเก้าที่หาไสมาขายให้ แต่ซ้ำนี่หมื่นเก้าแล้วยังบ่ขายเด้พี่น้องในรุ่น เป็นจังไดพ่อนิดช่วงนี้เป็นจังไดเป็นจังไดช่วงนี้เป็นจังได
โอ้ขายอะไรพอเอ้ยเห็นขายตัวละสองพันแปดร้อยสิบเป็นหมดห้าพัน
ขี้ไล่ไปเรื่อยเนาะราคามันเนาะ เอ้า
ขายจ้า ขายยากไรพอ
ขายยาก เนื้อจนว่าก็ยังบ่ได้ขายเอาขายยากเพิ่นว่าพี่น้อง
สองหนึ่งพอเอ้ย
ยังบ่ได้อยู่ตัวมังหันแห่งหมื่นเก้าแห่งไงตัวตัวผู้
เต็มหนมพ่อได้ว่าโอ้สินี้น้องฟังกี่หมูพ่อได้ว่า
พ่อใหญ่แต่อันขายควายได้หลายให้จ่ายค่าตลาดพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อเพิ่นแตกเงินเพิ่นดอกพอ
โอ้ยยังว่าขายควายได้จ่ายค่าตลาดนำ เป็นจังไดจังไดราคา
แต่เก้าโตพอ
โอ้ยโคตรโพดบ่
น้ำหาอยู่เดี๋ยวนี้
บ่แบ่งเพิ่นพ่อเม็ดราคาเป็นจังไดมื้อนี้
ขาวดอก
ราคาเป็นจังไดมื้อนี้
ราคาพอฟังอยู่
พอฟังอยู่
เขาว่ายางมันคนน้อยๆมันต่ำจำ
คันเพิ่นว่าพ่อฟังมันก็ถือ
ครับพอฟังอยู่บอกว่าเพิ่นน้ำเมาน้ำหมอหนาน้ำนอ เพิ่นจะแต่ค่อยถือค่อยน้อย ขายถึกๆเบิดแล้วพอเด้อ
เอาเอาเอาเบิดก็เบิดถอนตัว
เทมือไปใส่จังมา